me จะพูดให้ฟัง 表白。 ว่าคลิปเดียวก็ทำเอาขืนกันทั้งด้อมเลยค่ะก็สืบเนื่องจากคลิปในช่องของนุมน่มแดกชาลีเป็นเหตุ พี่แน็กก็ได้ลงคลิปพร้อมระบุแคปชั่นว่าแอบมองเธออยู่นะจ๊ะที่มาพร้อมกับโพสท่าแบบหนุ่มเอฟโฟคูบอลและใส่เพลงเอฟโฟกแต่สีเด็ดก,ก็อยู่ท้ายคลิปเมื่อพี่แน็กใส่เพลงที่มีคําว่าฮัลโหลฮัลโหลงานนี้ก็ไม่พ้นโดนโยงถึงสาวจีนคนสวยน้องขุยอันทันทีเพราะน้องเขาก็มี MVP ที่ใช้ชื่อว่าฮัลโหลเช่นกันโดยล่าสุดคันในไลฟ์วันที่17มิถุนายนของน้องขุยอันน้องก็ได้เปิดดูคลิปนี้ก็รีแอคดู สดๆด,ดทั้งแรกกลางไรก็ดูไปยิ้มแก้มแตกไปและหลุดขำหนักมากกับท่อนที่รองว่าฮัลโลฮัโลเรียกว่าก็ทำเอาหลุดขำยิ้มตามกันทั้งด้อมเลยค่ะตงทนอ้งทอะไรเข้าใจ no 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 อะไรอ่ะทุกคนไม่เข้าใจเพลงนี้ใช่ไหมไม่ไม่ใช่อะไรสองสอะไร no อ่ะ no this is สองอะไรอะไรยังไม่้าใจ F อ้ขคุบ้องอะไรอ่ะทุกคน 阿妮、啊、，OK，艾利克。阿妮，OK，艾利克。阿妮，F 四送了。 咦、哎，你 F 四送来金龙，三个麦卢可刚来<耶>放，米也胖叔妈妈，You don't think too much，好胖叔妈妈可 so happy，我你阿尼傻傻，不用你阿南傻傻，做个外卖猛干卡，happy 妈妈卡、嗯、，so many。 说慢点，啥子？快说，妈妈看。You are think too much, you are don't think too much, you are think too much. 快，我讲，no care, man care. 嗯嗯嗯。他吐困，care，我慢点看。快 finish。哒哒哒哒哒哒，啦吧啦吧。哪哪说？喂。 ลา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 ล o ลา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  不行了，东莞三万过马路。哈哈哈哈哈哈！哒哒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 。I think U M V 是 Sweet Card。

Chamai a à, du nguyên tuk. Open, du đi Du bùi Nobody, bà chưa. Diane, my dành yên yên. Chad, em nguyên mặt. Em nguyên mà Em nguyên mặt. Em nguyên mặt. Em nguyên mặt. Em ทำยังไงที่ถูกนก็ไม่รอวีอะไรก็ไม่ดูถูกคนคัตอนนี้ก็ไม่มีูเอ็วีก็ไม่รู้ไม่เข้าใจแเควันอต้องยวันเสนต้องไม่ดีวว่าควันเคิมมาเสียพลังเลยเมใชไหม จะไม่ได้แล้วยีไม่กาดตู้ทุกคนทํายังไงดีไม่กาดาต้องไม่เจาะตู้ทราต้องไม่เจาะตูจิ๊บิ๊บ 咦，哈哈，咦，嗯，困、嗯、呀，冷成梅，困、嗯、呀，冷成梅，我没办法看着你双眼说那句话。 ไม่แม่ปอแม่พูแม่กลาชมคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเอ็มทูปปาร์ตี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ